มาตั้งแต่เด็ก อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็ก อยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก
ได้
ตาไม่ดีเด็กจำไม่ได้
จำไม่ได้เขาหล่อไง
อยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็ก อยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก
จำไม่ได้
ตาไม่ดีเด็กจำไม่ได้
จำไม่ได้เขาหล่อไง
กับยาย
นี่ทำมาแล้วเหรอ นี่ทำมาแล้วเหรอ หมดตังค์ไปเป็นหมื่น เพื่อนถามว่านี่ทำมาแล้วเหรอ เพื่อนแนะนำให้ไปทาลิปดีกว่า วันนั้นเจอไอ้น้องฟอร์มฟอร์มว่าไงนะ ฟอร์มเดินมาหาบอกกำเลยมาให้กำเลยยื่นข้อมือยัดใส่มือโบที่พูดจริงนะ ทาลิปเถอะ เพราะว่ามันเหมือนคนป่วย ไม่ใช่เลยหรอกนอนน้อย เวลาให้นอนไม่นอน เข้าใจไหมไม่เข้าใจนะ
นอนให้นอนไม่นอน
อะไรนะ
เวลานอนไม่ให้นอน
อันนั้นแม่ติดไพ่ ที่นอนไม่นอนหรอกไม่ใช่ว่านอนไม่หลับนะคือฝืนตาคือตาตกแล้วแหละแต่คือมันเสียอยู่ไงเข้าใจป่ะคนมันเสียมันต้องเอากลับมาให้ได้แล้วทำไมรู้ แล้วมาที่ออฟฟิศเพื่อนถามว่าไง นี่ทำมาแล้วเหรอ หมดตังค์ไปเป็นหมื่น เพื่อนถามว่านี่ทำมาแล้วเหรอ เพื่อนแนะนำให้ไปทาลิปดีกว่า วันนั้นเจอไอ้น้องฟอร์มฟอร์มว่าไงนะ ฟอร์มเดินมาหาบอกกำเลยมาให้กำเลยยื่นข้อมือยัดใส่มือโบที่พูดจริงนะ ทาลิปเถอะ เพราะว่ามันเหมือนคนป่วย ไม่ใช่เลยหรอกนอนน้อย เวลาให้นอนไม่นอน เข้าใจไหมไม่เข้าใจนะ
นอนให้นอนไม่นอน
อะไรนะ
เวลานอนไม่ให้นอน
อันนั้นแม่ติดไพ่ ที่นอนไม่นอนหรอกไม่ใช่ว่านอนไม่หลับนะคือฝืนตาคือตาตกแล้วแหละแต่คือมันเสียอยู่ไงเข้าใจป่ะ
ไม่ได้
ตาไม่ดีเด็กจำไม่ได้
จำไม่ได้เขาหล่อไง
กับยายมาตั้งแต่เด็ก อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็ก อยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก
จำไม่ได้
ตาไม่ดีเด็กจำไม่ได้
จำไม่ได้เขาหล่อไง
กับยายมาตั้งแต่เด็ก อยู่กับยาย